เพราะอะไรลิเวอร์พูลถึงกล้าทุ่มซื้ออิซักค่าตัวมหาศาลทั้งที่สถิติบ่งบอกว่ามีอาการบาดเจ็บรบกวนบ่อยครั้ง เอกิติเก้พร้อมสู้เพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริง ลิเวอร์พูลปฏิเสธโอกาสยื่นซื้อเกหีในตลาดเดือนมกราคม เพื่อรอเซ็นฟรี สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ช่องเล่าข่าว Red Club มันจะมีข่าวลิเวอร์พูลอะไรที่น่าสนใจบ้างตามไปดูในคลิปนี้เลย หลังจากสร้างแรงสะเทือนวงการฟุตบอลอังกฤษด้วยการทุ่มเงินมหาศาล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัว อเล็กซานเดอร์ อิซักดาวยิงทีมชาติสวีเดนวัย ยี่สิบห้า ปีมาจากนิวคาสเซิลในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะ คำถามที่แฟนบอลหลายคนสงสัยก็คือทำไมบอร์ดบริหารลิเวอร์พูลถึงกล้าทุ่มสถิติอังกฤษ ทั้งที่อิซักเคยพลาดลงสนามไปแล้วกว่า หกสิบเจ็ด เกมในเส้นทางอาชีพ และมีปัญหาบาดเจ็บเรื้อรัง โดยเฉพาะอาการที่โคนขาหนีบ ซันเดย์มิเรอร์สื่อดังของอังกฤษรายงานว่าก่อนดีลจะเกิดขึ้นลิเวอร์พูลถึงกับลงทุนจ้างนักวิทยาศาสตร์การกีฬาผู้เชี่ยวชาญ มาตรวจสอบและวิเคราะห์สภาพร่างกายของอิซักอย่างละเอียด เพื่อให้มั่นใจว่านี่จะไม่ใช่การเสี่ยงทุ่มที่สูญเปล่า ข้อมูลระบุว่าตอนเล่นให้กับนิวคาสเซิลอิซักพลาดไป สามสิบเก้า เกมจาก หนึ่งร้อยสิบสี่ นัด และใช้เวลามากกว่า สองร้อย วันในการพักฟื้น ภายใต้การคุมทีมของเอ็ดดี้ฮาว น่าทำให้ฝ่ายบริหารลิเวอร์พูลกังวลใจอย่างมาก ก่อนการตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ แต่สิ่งที่ทำให้หงส์แดงมั่นใจก็คือผลการตรวจสอบล่าสุดจากทีมวิทยาศาสตร์การกีฬา ที่ยืนยันชัดเจนว่าสภาพร่างกายของอิซักแข็งแรงสมบูรณ์ ไม่มีสัญญาณความเสี่ยงพิเศษ และสามารถพัฒนาความฟิตต่อเนื่องได้ แถมยังมีการวางโปรแกรมฝึกเฉพาะตัวเพื่อช่วยลดความเสี่ยงอาการบาดเจ็บในอนาคตอีกด้วย รายงานยังบอกว่าหลังจากกลับมาจากการรับใช้ทีมชาติสวีเดน อิซักจะถูกติดตามอย่างใกล้ชิด พร้อมปรับแผนการซ้อมเพื่อเพิ่ม match fitness เนื่องจากช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเขาซ้อมคนเดียวเป็นส่วนใหญ่ สุดท้ายแล้วนี่คือการลงทุนครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร และเป็นความเสี่ยงที่ผ่านการคำนวณอย่างถี่ถ้วน ลิเวอร์พูลมั่นใจว่าอเล็กซานเดอร์ อิซักจะไม่ใช่แค่กองหน้าที่ค่าตัวแพงที่สุด แต่จะกลายเป็นตัวจริงความหวังใหม่ของกองทัพหงส์แดงในฤดูกาลนี้อย่างแน่นอน อูโต เอกิติเก้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสาม ปีที่เพิ่งย้ายมาจากไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมาร่วมทีมลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว เจ็ดสิบเก้า ล้านปอนด์ เผยความรู้สึกยินดีที่จะได้ร่วมงานกับอเล็กซานเดอร์ อิซัก ดาวยิงทีมชาติสวีเดนที่เพิ่งย้ายมาในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขาย อิกิติเก้กล่าวว่าการได้เล่นในทีมชั้นนำอย่างลิเวอร์พูล ย่อมต้องเจอการแข่งขันกับผู้เล่นระดับสูง และเขามองว่านี่คือความท้าทายที่จะผลักดันตัวเองให้ดียิ่งขึ้น โดยตั้งเป้าหมายพิสูจน์ฝีเท้าเพื่อสร้างปัญหาให้ผู้จัดการทีมอาร์เนอร์สล็อตในการเลือกนักเตะลงสนาม ดาวยิงป้ายแดงรายนี้ซึ่งยิงไป ยี่สิบสอง ประตูในซีซั่นก่อน ยังย้ำว่าเขาจะโฟกัสผลงานของตัวเอง พร้อมสู้เต็มที่เพื่อยึดตำแหน่งตัวจริงในแนวรุกของหงส์แดงในฤดูกาลนี้ อิกิติเก้ยังออกมาเปิดใจถึงเส้นทางลูกหนังที่ผ่านมา โดยยอมรับว่าเคยผิดหวังอย่างหนักในช่วงสมัยค้าแข่งกับปารีสแซงต์แชงแมง หลังจากไม่ได้รับโอกาสลงสนามมากนัก เพราะต้องแย่งตำแหน่งกับซูเปอร์สตาร์อย่างคิเลียน เอ็มบัปเป้ ลิโอเนล เมสซี่ และเนย์ม่าร์ เจ้าตัวเล่าย้อนว่า ถ้าผมบอกว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยดีก็คงเป็นการโกหก แต่ในอีกมุมหนึ่ง เขามองว่านั่นคือบทเรียนสำคัญที่ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้น และกลายเป็นนักเตะที่มีความมุ่งมั่นมากกว่าเดิม อิกิติเก้ยืนยันว่าแม้จะผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่ทุกก้าวล้วนมีความหมาย เพราะทำให้เขาไม่เคยหยุดสู้และพร้อมพิสูจน์ตัวเองในเวทีที่ใหญ่กว่า ดาวยิงรายนี้ยังเผยถึงเป้าหมายกับหงส์แดงว่า เขาต้องการแสดงให้เห็นว่าตัวเองคู่ควรกับการย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูล และในขณะเดียวกันก็อยากสร้างผลงานกับทีมชาติฝรั่งเศส แบบค่อยๆ เป็นค่อยไป สำหรับอิกิติเก้นี่คืออีกหนึ่งแข้งที่ถูกจับตามองในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ เพราะนอกจากจะเป็นความหวังของลิเวอร์พูลแล้ว เจ้าตัวยังตั้งใจจะก้าวขึ้นมาเป็นกองหน้าคนสำคัญของทัพตราไก่ในอนาคตอีกด้วย พอล จอยส์นักข่าวคนดังจาก The Times รายงานว่าหงส์แดงตัดสินใจปฏิเสธโอกาสทุ่มแบน สองร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวมาร์คเกฮีเซนเตอร์ฮาฟทีมชาติอังกฤษจากคริสตัลพาเลสในช่วงตลาดนักเตะเดือนมกราคม ทั้งที่ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเคยตกลงค่าตัวกับพาเลซได้ถึง สามสิบห้า ล้านปอนด์แล้ว และนักเตะถึงขั้นเข้ารับการตรวจร่างกาย แต่สุดท้ายดิวต้องล่มไปเพราะทีมดังแห่งกรุงลอนดอนไม่สามารถหาตัวแทนกัปตันทีมคนสำคัญได้ทันเวลา หลังตลาดซัมเมอร์ปิดตัวลงมีรายงานว่าพาเลซพร้อมลดค่าตัวเหลือเพียง ยี่สิบห้า ล้านปอนด์แต่ล่าสุดชอยยืนยันชัดเจนว่าลิเวอร์พูลจะไม่กลับไปยื่นซื้อในปีใหม่ โดยเลือกที่จะรอเซ็นฟรีในซัมเมอร์หน้าแทน แม้จะเสี่ยงถูกทีมใหญ่อย่างจูเวนตุส บาร์เซโลนารวมถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้ามาแย่งตัวก็ตาม